สวัสดีครับ ผมเปลวนะครับ จาก Channel Thepboonnum Studio นะครับผมคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้ว ที่พูดถึงการเปิดตัวของ iPhone สิบสอง ไปนะครับ ด้วยความที่หลังจากงานเปิดตัวไปแล้วเนี่ยนะครับผมก็มีการกลับมาดูย้อนหลังบ้างดูคลิปการเปิดตัวย้อนหลังแบบที่เขาตัดเป็นสั้นๆบ้างดูสื่อต่างประเทศพูดถึงการเปิดตัวของมันบ้าง ดูโฆษณาของ Apple เองที่ปล่อยออกมานะครับมันทำให้มีความรู้สึกอะไรบางอย่างที่มันระยับรอบๆหัวบ้างแต่ไม่หนักมากนะแต่ก็คือแบบมันรู้สึกไปว่าเออเราก็อยากจะเอา iPhone สิบเอ็ด ของเราเนี่ยไป อัปเกรดให้เป็น iPhone สิบสอง บ้างนะจะขายต่อด้วยวิธีการอะไรก็ตามแหละรู้สึกว่าอยากจะทำอย่างนั้นเหตุผลเพราะว่ามันมี iPhone ตัวหนึ่งที่ ตอนแรกผมรู้ว่ามันจะเปิดตัวแต่ตอนที่เห็นในวันเปิดตัวเฉยๆนะครับแต่ยิ่งอยู่ไปอยู่มาแล้วแบบนึกไปนึกมาหลายๆองค์ประกอบรวมๆกันเนี่ยรู้สึกว่าเออว่ะมันน่าใช้ว่ะมันเคยเป็น iPhone ที่เราเคยฝันถึงและอยากได้นะครับก็คือเจ้า iPhone 12 mini นะครับ
This is iPhone twelve mini.
หลายๆท่านก็น่าจะคิดแบบผมนะครับคือสำหรับท่านที่ใช้ iPhone สิบเอ็ด เหมือนผมอาจจะรู้สึกว่าการอัปเกรดไป iPhone 12 mini ซึ่งหน้าจอเล็กกว่ามันดูเหมือน downgrade ดูเหมือนเป็นการลดลดเกรดการใช้งานลงลดคุณภาพการใช้งานความสะดวกใช้งานลง ส่วนตัวผมก็มองว่ามันก็เหมือนใช่นะครับแต่ถ้าคิดดีๆมันก็มีหลายๆอย่างที่เหมือนเราได้อัปเกรดขึ้นมามันแลกกับแค่เรื่องเดียวก็คือเรื่องหน้าจอที่เล็กลงแค่นั้นเลยนะครับคราวนี้เราถามว่ามันได้อะไรมาบ้างทำไมผมรู้สึกสนใจคือหนึ่งมันเป็น iPhone สิบสอง ที่ราคาถูกที่สุดอันนี้พูดกันง่ายๆเลยคือมันก็ถูกกว่า iPhone สิบสอง ธรรมดาที่หน้าจอเท่ากับ iPhone สิบเอ็ด แน่นอนอยู่แล้วมันถูกกว่าเพราะหน้าจอมันเล็กกว่าอันนั้นเรื่องหนึ่งแล้วเรื่องแรกเลยนะครับ ต่อมา ตัวมันเองเนี่ย ได้มีดีไซน์แบบใหม่อ่ามันไม่เหมือน iPhone เอส อี สองพันยี่สิบ ที่ทำออกมาด้วยรูปแบบรูปทรงเก่าของ iPhone หก iPhone เจ็ด ใช่ไหมอันนี้มันเป็นดีไซน์ใหม่เลยออกมาเหมือนพี่ๆรุ่น สิบสอง รุ่นใหญ่รุ่นโปรเลยเลยคือเป็นดีไซน์แบบกรอบเหลี่ยมๆมนๆอย่างเงี้ยแต่ผมขึ้นภาพให้ดูอีกทีนึงสำหรับใครที่ยังไม่ทราบนะมันจะเหมือนอารมณ์เหมือนเราได้ย้อนยุคนิดนึงไปใช้ iPhone สี่ iPhone ห้า เอส เนี่ยนะรูปทรงแบบอย่างนั้นนะครับอ่าซึ่ง เออ มันเป็นดีไซน์ที่น่าสนใจดีมันดูแบบดูกระชับดูเท่ดีดูแบบคมดูมีแบบเออมันดูโฉบเฉี่ยวอะนะถึงแม้ว่ามันอาจจะถือไม่สบายมือเท่าแบบที่มันเป็นขอบแบบมนๆเหมือนพวก iPhone เอ่อ iPhone หก iPhone เจ็ด อะไรประมาณนั้นนะครับคราวนี้สิ่งที่น่าสนใจต่อก็คือว่าอ่าดีไซน์ภายนอกเหมือนกันแล้ว มันได้หน้าจอที่ใหญ่กว่า iPhone เจ็ด iPhone แปด แต่มีรูปทรงขนาดรูปร่างโครงสร้างโดยรวมแล้วเล็กกว่าด้วยนิดนึง ผมเคยใช้ iPhone แปด นะครับก็แน่นอนว่าเวลาจับถือใส่กระเป๋าใช้งานทั่วไปเนี่ยรู้สึกสะดวกมากรู้สึกโอเคมากนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าหน้าจอมันก็เริ่มรู้สึกว่าแบบพอผมเอามาใช้งานจริงจังผมเริ่มถ่ายรูปกับ iPhone เป็นหลักมากขึ้นถ่ายวิดีโอมากขึ้นเอา iPhone มาตัดต่อวิดีโอที่ใช้ทำคลิปอยู่ทุกวันนี้เป็นส่วนใหญ่นะครับหรือแม้แต่แบบเออตัดวิดีโออะไรเงี้ยแต่งภาพคือทุกอย่างมันรู้สึกว่าอ่ามันเริ่มเล็กลงแล้วรู้สึกว่ามันทำงานได้ดีอยู่นะแต่มันก็เล็กไปแล้ว แล้วก็เลยรู้สึกว่าอ่ะ พอไอตัว สิบสอง mini โผล่มาเนี่ยเฮ้ยรูปทรงมันเล็กกว่านิดหนึ่งด้วยว่ะแต่หน้าจอมันใหญ่กว่าแบบหน้าจอเต็มใบเลยใช่ไหมแล้วแบบมีติ่งเล็กน้อยไอ้เรื่องติ่งเนี่ยชินไปแล้วไม่เป็นไรนะครับคือมันได้หน้าจอที่ขนาด ห้าจุดสี่ นิ้วซึ่งผมโอเค จากที่ผมใช้ iPhone สิบเอ็ด หกจุดหนึ่ง นิ้วเนี่ยลดมา ห้าจุดสี่ ส่วนตัวโอเค ไม่ได้ติดอะไรนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมที่ผมรู้สึกว่าไม่ติดเพราะเราได้คุณภาพหน้าจอที่สูงมาก ได้หน้าจอในแบบที่รุ่นโปรได้ก็คือเป็นหน้าจอ Super Retina เอ็กซ์ ดี อาร์ ซึ่งมันมี contrast หรือเขาเรียกว่าความ เขาเรียกอะไรนะความต่างสุดของจุดที่มืดสุดกับสว่างสุดเนี่ยมันมันมันได้เยอะมากยิ่งกว้างยิ่งดีประมาณหนึ่งต่อล้านหรือหนึ่งต่อสองล้านโทษทีผมจำเลขเป๊ะๆไม่ได้อีกแล้วแต่ว่ามันเป็นหลักล้านอ่ะหนึ่งต่อล้านก็คือจุดที่มืดที่สุดคือหนึ่งจุดที่สว่างที่สุดที่มันจะไปได้คือหลักล้านซึ่งมันสูงมากกว่า iPhone เอ็กซ์ อาร์ หรือ iPhone สิบเอ็ด ที่ผมใช้อยู่แบบสูงไป หลายหลายร้อยหลายร้อยเท่าเลยครับซึ่งแน่นอนว่า มันทำให้รู้สึกว่าเออจอเล็กลงแต่คุณภาพจอดีขึ้นมันจะทำให้เรารู้สึกว่าใช้ตัดต่อวิดีโอใช้แต่งรูปใช้อะไรเนี่ยมันรู้สึกไว้ใจได้มากขึ้นรู้สึกว่าเราได้ใช้จอที่ดีโดยที่ไม่ต้องจ่ายแพงเหมือนตอนที่เราอยู่ในยุคของ iPhone ปีที่แล้วอะไรเงี้ยที่ต้องซื้อรุ่นโปรเท่านั้นถึงจะได้จอดีที่สุดอย่างเงี้ยอารมณ์ประมาณนั้นนึกออกใช่ไหมครับอ่า ซึ่งโอเคหน้าจอถึงจะไม่ใช่หกไม่ใช่เก้าสิบเฮิร์ตซ์ หนึ่งร้อยสิบเฮิร์ตซ์โอเคไม่เป็นไรเพราะผมก็ใช้ iPhone สิบเอ็ด มันเป็นจอหกสิบเฮิร์ตซ์อยู่เหมือนเดิมอยู่แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าอ่าเหมือนได้ลดทอนการใช้งานอะไรขนาดนั้นนะครับ ต่อมา ผมรู้สึกว่ามันได้กล้องที่ดีขึ้นนะครับแม้ว่ากล้องหลังจะเหมือนกับ iPhone สิบเอ็ด ก็คือมีกล้อง wide กล้องกว้างธรรมดาแล้วก็กล้อง Ultra Wide ก็คือกล้องกว้างมากเนี่ยเหมือนเดิมเลยนะครับแต่ Apple บอกแล้วว่าตัวกล้องหลักเนี่ยจะถูกอัปเกรดขึ้นมาเล็กน้อยประมาณหนึ่งเซนเซอร์อัปเกรดใหม่แล้วก็มีการเรียงชิ้นเลนส์เจ็ดชิ้นแบบใหม่อะไรของเขาอะนะครับโอเคไม่ลงลึกแล้วกันเพราะผมก็ไม่ได้เข้าใจเท่าไหร่แต่ว่ารู้ว่ามันดีขึ้นนะครับคือ iPhone เนี่ยมันกล้องมันถ่ายดีอยู่แล้วส่วนตัวนะโดยเฉพาะกลางวันนะผมพูดผมขอเคลมในเรื่องของช่วงกลางวันนะ แล้วมันก็มีอาการเราเก่งขึ้นไปเรื่อยๆจนแน่นอนว่า iPhone สิบสอง ยังไงก็ต้องดีกว่า สิบเอ็ด อยู่แล้วในระดับหนึ่งแม้แต่เล็กน้อยก็ถือว่าดีกว่านะครับคราวนี้ กล้องหน้ากล้องหลังทั้งหมดเนี่ย มันได้สิ่งที่เพิ่มเติมและว้าวสำหรับผมส่วนตัวก็คือ โหมดกลางคืนจะไม่ใช่แค่ถ่ายได้เฉพาะกล้องหลักกล้องหลังอย่างเดียวเท่านั้นแล้วโหมดกลางคืนสามารถถ่ายได้กล้อง wide กล้องหลัก กล้อง ultra wide กว้างมากก็ถ่ายได้แล้วและที่สำคัญกล้องเซลฟี่กล้องหน้าก็รองรับโหมดกลางคืนแล้วด้วย บวกกับ ที่ที่มันเคยทำได้ตอน iPhone ปีที่แล้วคือมันสามารถถ่าย โฟร์ เค หกสิบ เฟรมได้ทุกกล้องนั่นคือมันฟินมาก นะครับแล้วโหมดกลางคืนจากที่คิดว่าไม่ได้ใช้พอมาใช้ iPhone สิบเอ็ด ก็รู้สึกว่าเออว่ามีก็มีมันมันมีมันก็ดีมันได้ใช้ประโยชน์รู้สึกว่าแบบ เออมันถ่ายสนุกขึ้นอะไรเงี้ยแล้วมันมีทุกกล้องอ่ะคราวนี้นึกออกไหม ultra wide ผมก็ถ่ายเยอะกว่าที่ผมคิดนะ ก็มีโหมดกลางคืนเหมือนกันทำให้แบบ โอ้โหแบบเออมันรู้สึกปิ๊งอ่ะนะครับแล้วก็ ในเรื่องของการกันน้ำการกันน้ำเนี่ยอยู่ที่ ไอ พี หกสิบแปด เลขเหมือนเป็นเลขทั่วๆไปที่เราเห็นกันในพวกมือถือรุ่นท็อปแต่ตอนนี้ Apple สามารถทำให้มันสามารถกันน้ำได้ลึกสุด หก เมตรเลยนะครับมันหมายความว่า iPhone 12 mini นะครับหรือรวมถึง iPhone อื่นเนี่ย สามารถพอที่จะเอาไปเล่นสนุกได้บ้างในการถ่ายใต้น้ำหรือเล่นในสระว่ายน้ำอ่ะเออประมาณเรียกว่าสระว่ายน้ำดีกว่าน้ำทะเลมันดูโหดไป คือ มันจะได้ไม่ต้องรู้สึกกังวลว่าลงไปเมตรนึง แล้วแบบกังวลว่าเอ้ยน้ำจะเข้าไหมว่ามันจะทนไหวไหมว่าอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาเรียกว่า รูมันเยอะขึ้นในการรองรับนึกออกไหมคือมันไปได้ถึงหกเมตรเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ลงลงประมาณเมตรหนึ่งหรือสองเมตรหรือเมตรครึ่งเนี่ยมันมันก็ยังไว้ใจได้แต่แต่แต่ถ้าถามว่าแนะนำให้เอากล้อง iPhone จุ่มลงไปถ่ายรูปใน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 น้ำเลยไหมก็ไม่แนะนำนะ แต่ถ้าเกิดว่ามันแบบมีสถานการณ์ที่มันน่าทำอ่ะเออมันก็ทำได้หายห่วงนะครับแต่แน่นอนว่าเอาขึ้นมาจากสระก็ต้องรอสักพักหนึ่งนะครับสะบัดแล้วก็อย่าเพิ่งชาร์จแบตก่อนอันนี้แนะนำนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็นั่นแหละก็เลย ชัวโอ้โหการกันน้ำก็โหดว่ะและจุดที่มันพีคที่สุดแล้วก็เอาเป็นข้ออ้างในการอัปเดตได้เลยครับทุกคนที่สามารถซื้อได้นะ คือมันใช้ ห้าจี ได้ มันรองรับ ห้าจี แล้วโดยเฉพาะใครที่ใช้ซิม True เอ ไอ เอส อยู่ตอนนี้ที่เป็นรายเดือนอยู่แล้วนะ มันใช้ ห้าจี ได้นะครับถึงแม้ว่าบางพื้นที่อาจจะยังไม่รองรับเหมือนผมเนี่ยใช้ ดี แท็ก เหมือนกับยังไม่ได้มีวี่แววชัดเจนว่าจะได้ใช้ตอนไหนแต่ว่า อ่ามันเป็นมือถือที่ใช้ ห้าจี ได้จริงๆแล้วเรารู้สึกว่ามือถือเนี่ยมันใช้ไปได้ไกลกว่ากว่าเดิมมากกว่า iPhone สิบเอ็ด ด้วยซ้ำอยู่แล้วเพราะมันใช้ ห้าจี ได้แล้วก็ Apple ก็เคลมว่าตัวเองมาช้าหน่อยแต่การใช้ ห้าจี เขามันก็มีประสิทธิภาพที่ดีมีการออกแบบเสา สัญญาณรอบตัวเครื่องที่ดีก็โอเค ไอ้นั้นไม่รู้จริงไม่จริงแต่ว่ามันใช้ ห้าจี ได้นะครับอืมก็เลยรู้สึกว่าอ่าเนี่ยมันมีแรงดึงที่สูงมากหน้าจอเล็กลงนิดนึงไม่เป็นไรนะครับแต่ก็คิดว่าอ่ะก็คงเพ้อๆไปก่อน ได้อัปเกรดไหมไม่รู้นะครับแต่คิดว่า น่าจะมีหลายๆคนคิดเหมือนผมผมก็เลยมาทำคลิปนี้ขึ้นมาพูดให้ฟังว่า มันมีดีอะไรบ้างนะครับซึ่งมันก็ประมาณนี้นะครับมันได้จอที่สวยมากเหมือนรุ่นท็อป ได้การกันน้ำที่โหดมากเหมือนรุ่นท็อปใช้ ห้าจี ได้เหมือนรุ่นท็อปปกติ มีเฟรมอลูมิเนียมดีไซน์ที่ใหม่แบบใหม่หมดจดจริงๆสำหรับ iPhone นะครับและก็ที่สำคัญครับพกพาโคตรสะดวก ถ้าเทียบกับมือถือยุคนี้นะบอกเลยว่าโคตรสะดวกคุณรู้สึกประทับใจการพกพามือถือของ iPhone หก iPhone เจ็ด iPhone แปด ยังไง iPhone 12 mini เป็นอย่างนั้นนะครับและรู้สึกว่าจะสบายกว่าด้วย นะครับก็ฝากเอาไว้สำหรับใครที่ สนใจ iPhone 12 mini เหมือนกันนะครับมีอะไรมาแบ่งปันกันครับมาแชร์กันมาพูดด้วยกันครับผมถ้ามีโอกาสก็อยากจะทำคลิปแกะกล่องให้ด้วยดูสักครั้ง นะครับผมแม้ว่าในกล่องจะไม่มีอะแดปเตอร์ชาร์จมาให้ไม่มีหูฟังมาให้ ไปก่อนครับสวัสดีครับ